ข้าวต้มใครมาหาน่ะ ใครมาหา ใครมาหาเหรอ ผู้ใดบ่รู้ผู้ใดบ่รู้ ตาเอ๋ ใครเหรอป๊าป๊าเออ ใครรู้ใคร บ่รู้บ่รู้บ่รู้ ใครอ่ะ มีคนมาเยี่ยมข้าวต้มข้าวตังแล้วทุกคน ใครมาใครมาป๊าป๊าผู้ใดเนี่ย บ่รอเถอะกูอย่ามาบ้านกูนะ ว้าย ข้าวต้มใครมาใครมา ผู้ใดวะ ตายตายแท้ๆสุมาสุมา มาให้ลึกเดี๋ยวนี้ มาเลยมาเลย หนึ่งสองสามสี่ มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็วมานี่เร็ววาย วายคือหลายแท้คืออ้วนๆหน้าด่างแท้วะ วายผู้ใดวะปาดหลายคักหลายคักมามึงเข้ามากูสิสวบลึดกูสิสวบลึด เออ ลึดแท้ลึดแท้มื้อนี้ลึดแท้ ลึดแท้ ลึดแท้มิวมิวเปิดเอาไหมเข้ามาเร็ว ผู้ใดอะ ผู้ใดอะ เดี๋ยวผู้ใดผู้ใดผู้ใด มึงเข้ามาเร็วสิลึดมึงบ่สุดตัวละ มามิวเปิดเอามันเข้ามาเร็ว กำลังหิวพอดีกำลังหิวพอดี
พี่เก๋คะต้องขอ ดูเป็นสองข้าง
มิวปล่อยมันมากูสิกินมันป๊าป๊าใครเหรอ เข้าถุงเข้าถุงเข้าถุง เข้าถุง สามตัวด้วย สามตัวสามตัวด้วย สามตัว อุ้ยผู้ใดวะอู้ มึงมาแม่มิว มิวเอามันเข้ามากูสิกินเบิดอะ มิวมิว เอา ตาย คือลึดบัดนี้จับมันลึดบัดละ เราจะลึดนายให้หมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น น้องกลัวน้องกลัว น้องกลัว น้องจะเหนียวแตก เขากัดมันตัวสักเลย โดนสับเลย มา มาแล้วป่ะเสียแท้เสียแท้เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวอย่าทำกันดมกันก่อนเดี๋ยวก็ลืมกัน วางลงวางลง วางลง โอเค ค่อยๆทยอยออกมาทีละตัวทีละตัว ปาด เข้าตาเข้าตาอย่าทำน้อง อย่าทำน้องอย่าทำน้อง โอ้ยน้องตื่นน่ะ ทำ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเขายังไม่ทำอะไรเลย
อันนี้เอฟเฟกต์เยอะ
เอฟเฟกต์เยอะเหรอ ข้าวต้มก็อย่าพลิกวิกพินวินอุ้ย นั่นนั่นนั่น ต้มอย่าทำน้องข้าวตัง กูบ้านได้เห็นอย่างอยู่ห้องแล้ว
ดราม่าพี่นึงน่ะ
เอฟเฟกต์ไลฟ์บ่ โอ้การแสดงเยอะเฮ้ย ไอ้
สั่นเลยโอ้ลูกโอ้
โอ้ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย นี่กูเหี่ยวสิเฮียนมึงเลย
เธอดู
นี่กูเหี่ยวสิอันนี้เนี่ย
ส้นสั่นอ่ะ
ไอ้ ไอ้ ไอ้อ้วนเอื้อนนี่ชื่ออะไรไอ้อ้วนครับ ข้าวต้มอย่าทำน้องลูกอย่าทำน้องอย่าทำน้องนะคะ อย่าทำน้องเด้อ นั่นแม่โตยังมาสัวก็แตกยัวยัว แตกยัวยัว ไอ้อ้วนค่ะ ค่ะไม่กลัวเนาะไม่กลัวไอ้ไอ้ไอ้ อย่ามาเฟียป่าป่ากูเด้นี่ไหม ตัวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เหี่ยวสิเฮียนมึงเลยนี่ โอ้ยตัวอะไรแตกยัวยัวเลย โอ้ยโอ้ย อยากลืดเด้กูสิลืดมึงสิออกตัวนี้แหละโอ้ยตัวนั้นก็น่าลืดตัวนี้ก็น่าลืด อย่าทำน้อง โอ้ยอะไรอะไรหยุด เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าทำน้อง จะลืด
กลัวเขาจะตาเหลือกเลยเขากลัวตาเขาจะออกมาแล้วน่ะ
จะลืดให้หมดเลย
ไม่ความหมายอ่ะจะเล่นกับเขาแต่ว่าตัวใหญ่
จะลืด
พี่ทองใจกล้า
ท่องเงี้ยวใส่เสาพร้อมเงี้ยวทับกิ้งเขาพร้อม ตัวนี้น้อยเนาะคุณ อ้าวขาตังกับเงี้ยวคุณ แสดงนี่บ้านกูบ้านเองบ้านกูเองบ้าน AF
เขาจะปกป้องน้องเอง
บ้าน AF ปะเนี่ย
อ้าปากลูกอ้าปาก
บ้านอาคานามัว
ลึดเลย โอ้กลัวกลัวกลัวไข่หดหมดแล้ว ไข่หดหมดแล้ว
สิลึกให้เบิดเลยนี่บังไว้
เอา
เดี๋ยวทำน้องนะต้ม
มาสำรวจ
เอ้ยเบิ้งอันบักท้องไปเงียวใส่อันนี้อันเขาตังเอาตังไปดม บักอ้วนเอ้ยอ้วนขิงค่ะคุณว่า คุณเหี่ยวทับโอ้ยพูดอะพูดอะพูดอะพูดพูดพูด มันก็จริงฟิงเด้ พูดพูด พูด มาตัวค่ะ สมาชิกใหม่ของบ้าน AF เจ็ดตัวแล้วเจ็ดตัว มาบังอาจเหี่ยวใส่เฮียนกูได้ไหมวะ กูจะเซิงมึงข้าวต้มกูจะเซิงมึง
ท้องกัดมันเลยกัดมันกัดมันเลย
อันนี้พุ่น มาตัวคัก อ่ะเตือนเตือนอันเตือน ไอ้เดี๋ยวไอ้ ไอ้เนี่ยไอ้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 หมดละ มันเป็นตัวอีหยังนี่สูมันเอามันอีหยังไขล้านมันหวานกู พุ่นบุ้ยไปสำรวจพุ่น อีหยังนี่อีหยังนี่คือสำรวจครั้งเนี้ยเถอะ บักอันนี้แหละกูสิกินบักอันนี้แหละบักไขล้านนี่ มา กูสิอมลึกทั้งเบิดโตเลย บุ้ยวันแย่แม่ไข่ทอง ทางฝุ่นกระตันปันนกแทด จัดการเลยตั้งการเลย การเลย
เขาตาสวดแล้วนะอย่ามาใกล้นะเขาตาสวดแล้วนะ เออจัดการมันปั๊ม
จัดการเลยข้าวต้มเร็ว
ก็ว่าอย่าโอ๊ย
จุบด้วยจุบด้วยแน่ ใครมาบ้านนี้ต้องโดนจุบหมด นี่อย่ามาสวบกูนะ เอ้ยเอ้ย อย่ามาสวบอย่ามาสวบ เอาบักอันนี้มือเหนียว
เหี่ยวมากเลยเดี๋ยว
โอ้ย
ต้องเยี่ยมไปเลย
เบิ่งสู้เหี่ยวทับกันอยู่เดี๋ยวเบิดมือบ่ต้องเฮ็ดหยังดอกพุ่นเต็มเฮียนเบิดละ อันเอา มาอึ้งเผากันเหี่ยวเออเอาเอา
โอ้ย
โอ้ยเหยียบเหี่ยวอีกบ่ดิ เปิดเลยขึ้นมา300